ครับผมป่นปลาครับที่เอาก้างปลาออกนะครับป่นปลาคอปลาช่อนครับ ให้ พ่อแม่ครับกินครับเจ้าของกินพร้อมละ นะครับ เอาก้างออกครับ ใส่เบ็ดมากครับใส่เบ็ดเงียเขียดเลยครับผมนี่ ได้ปลาคอปลาช่อนมาก เนี่ยวิธีการ เอาก้างปลาออกครับ นี่ก็เฮ็ดไปกินเฮ็ดไปครับผมกินไปครับ เฮ็ดไปก็กินไปครับ ผู้ใดวะ คือเอื้อนผมวะ เอาก้างออกสินะครับ เขาว่าอย่างก็ก้างภาษาไทยอย่างก็พอ ใส่ครับใส่ปลาครับ
กระดูก
ไปไปฮะจ้างภาษาไทยไปว่ายัง ยก
หวานหวาน
ฮะจ้างภาษาไทยเอิ้นหวานบ่เพื่อ จ้างภาษาไทยก้างปลาเนี่ย
ห้องก้างปลา
ภาษาไทยไหม
ปลาไทยห้องก้างปลา
ก้างปลา
การ
บอกสำเนียงไทยเขาไม่ได้ว่าอีสาน
ก้างปลา
ว่าว่ากระดูก ว่ากระดูก
แล้วก็ดูปลากับกระดูกปลาแล้วเนาะ
โอ้ยห้องแยกถูกแล้ว
อืม คนรักครอบครัวครับเฮ็ดให้พ่อแม่กินครับ แต่บ่ลงคลิปผมบ่เฮ็ดครับ แม่มื้อนี้บ่เข้ากล้องน้องลูกไส้ผมเลย ยอดไลค์เด้เอาน้องลูกไส้ ผู้ใดมาน่ะอยู่นั่น
โอ้ยเจ๊ก้อยแล้วอันนั้น
โหขี่รถผ่าน
รถผ่าน
อืมครับแต่นี่สิครับผม
เจ๊ก้อยแล้วขี่รถผ่าน
แล้วใส่ครับผมเนี่ยกินครับ
เจ๊นัทป้าจะเอาอัน ว่าเจ๊นัทป้าจะเอาอะไรนึงมาให้ เดี๋ยว เดี๋ยวเขามาให้อืม
อืมกันให้ไปกินไปพร้อมครับแซ่บ
ว่าเพิ่มความดันโลหิต
ป่นปลาค่อสองตัวตัว บอกกลางออกครับ บดีเลยครับกลางกลางปลาเนี่ยปักข้อเลยครับผมครับ แล้วมีไข่ความครับนี่ครับ ครับไข่ปลาไข่ปลาพี่น้อง จะปล่อยลูกสาวผมจะเที่ยงคุณไว้ได้ไหมวะ
สบายยังพอกินข้าวแล้ว กินข้าวเที่ยง ก็กินข้าวแล้ว
ให้ผมปนให้วะเมีย เนาะเนี่ยเป็นเป็นที่ครับ เอาเนื้อออกแล้วก็จะเป็นที่ครับ เดี๋ยวนั่นก็กินเล่นนะครับวันนี้ครับ แซ่บครับ บนครับ ครับแค่นี้ครับคุณครับนี่ครับ ทำแล้วครับ ปนแล้วครับแม่ผมครับ ตามแหลกๆแล้วครับ
ลงเทื่อ
ตำมันในแหลงสิแล้วครับตำปนครับตำปลามันแหลกครับ น้ำปลาปนครับ เดี๋ยวเขาต้มแล้วครับต้มปนแล้วครับ ก็จะพึ่งเข้าไปในเงี้ยนะพ่อมันขิวเลย นะครับ
คือปันไดดอก
นี่ครับ เรียบร้อยครับสำเร็จแล้วครับ ป่นปลาช่อนครับผม